ตม.ไทยบุกจับ 5 ชาวญี่ปุ่น อดีตสมาชิกแก๊งยากูซ่า หลังสืบสวนพบลักลอบตั้งฐานคอลเซ็นเตอร์กลางเมืองชลบุรี เพื่อโทรศัพท์หลอกลวงคนแก่ชาวญี่ปุ่น คอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นแห่ขอบคุณตำรวจไทย รู้สึกเสียใจกับคนไทยที่รับผิดชอบเรื่องนี้ ตำรวจไทยกลับทำหน้าที่ได้ดี ไม่เหมือนกับตำรวจญี่ปุ่นที่ไม่ใส่ใจ ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ทางช่องสมรภูมิคอมเมนต์ครับ ก่อนจะไปรับชมเรื่องราวก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องของแอดมินด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาสถานทูตญี่ปุ่น ได้ประสานตำรวจตม.ไทยวางแผนรวบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวญี่ปุ่น หลังตั้งฐานในชลบุรี ก่อเหตุหลอกลวงผู้สูงอายุชาติเดียวกัน อ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐตุ๋นเหยื่อได้เงินประกันสุขภาพคืน โดยมีรูปแบบการหลอกลวงว่าเป็นการขอคืนเงินค่ารักษาพยาบาล โดยใช้โทรศัพท์หลอกลวงผู้สูงอายุในญี่ปุ่น โดยอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2517 ครับ เจ้าหน้าที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวน และศูนย์ปราบปรามคนร้ายข้ามชาติ และเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้ทำการเข้าตรวจค้นบ้านสองหลัง ในพื้นที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี และจับกุมผู้กระทำผิดเป็นชายชาวญี่ปุ่นจำนวน 5 ราย และยังมี 3 รายที่ยังไม่ถูกจับกุม ต่อมาเมื่อวันที่ 12 มกราคม 2518 เวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง เจ้าหน้าที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่งานตรวจคนเข้าเมืองขาออก ด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าอากาศยานกรุงเทพกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง 2 ว่าได้ตรวจพบนายฮามาจิ นามสมมุติอายุ 34 ปี สัญชาติญี่ปุ่น ซึ่งเป็นหนึ่งใน 3 คนที่ยังไม่ถูกจับกุม และถูกขึ้นบัญชีบุคคลเฝ้าระวังไว้ จะเดินทางออกจากประเทศไทย เจ้าหน้าที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวน จึงได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองขาออก ด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าอากาศยานกรุงเทพกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง 2 ควบคุมตัวนายฮาเมจิ เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ทั้งนี้นายฮาเมจิเป็นรองหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งทำหน้าที่บริหารจัดการต่างๆ ภายในแก๊ง และรับคำสั่งจากหัวหน้าที่อยู่ระหว่างการสืบสวนติดตามจับกุมนะครับข่าวนี้ถูกแชร์ไปทางสื่อญี่ปุ่นเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งทางสื่อญี่ปุ่นก็ได้พูดถึงอย่างกว้างขวาง โดยสื่อโทรทัศน์ญี่ปุ่นอย่าง ANN News นะครับได้นำเสนอเรื่องนี้ เขาพาดหัวไว้ว่าชายญี่ปุ่นถูกควบคุมตัวที่กรุงเทพประเทศไทย เกิดอะไรขึ้นที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในประเทศไทย โดยสื่อเขาอธิบายว่าชายชาวญี่ปุ่นถูกจับกุมที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าอากาศยานกรุงเทพ นี่คือช่วงเวลาที่กลุ่มอาชญากรชาวญี่ปุ่นถูกจับกุม เชื่อว่าชายที่ถูกจับกุมเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มที่ก่อเหตุฉ้อโกงคืนเงินค่ารักษาพยาบาลซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยมีเป้าหมายเป็นผู้สูงอายุชาวญี่ปุ่นในพัทยา ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของประเทศไทย ทางการไทยคาดว่ามีผู้ตกเป็นเหยื่อมากถึง 200,000 ราย โดยเหยื่อบางรายถูกฉ้อโกงเงินมากถึง 100 ล้านเยน เมื่อเดือนที่แล้วทางการไทยได้ตรวจค้นฐานที่มั่นของกลุ่มนี้พร้อมกัน 2 แห่ง และจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด 5 ราย อย่างไรก็ตาม มีผู้ต้องหาหลบหนีไปได้ 3 ราย ในจำนวนหลักฐานที่ยึดได้นั้น มีเอกสารที่ดูเหมือนคู่มือการฉ้อโกงด้วย กลุ่มอาชญากรชาวญี่ปุ่นที่ยึดครองพื้นที่ 2 แห่ง รวมทั้งบ้านหรูที่มีห้องน้ำ 9 ห้อง ถูกจับกุมที่สนามบินขณะเดินทางจากกรุงเทพไปโอซาก้า นี่ก็เป็นทางสื่อญี่ปุ่นได้กล่าวเอาไว้นะครับ ก็ทำให้ชาวญี่ปุ่นได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นชื่นชมตำรวจไทยไว้มากมายนะครับ ซึ่งเดี๋ยวไปดูกันว่าพวกเขาจะว่ากันอย่างไรบ้าง อย่างคนแรกนี่เขาขอบคุณเจ้าหน้าที่ไทยเลยนะครับ โดยเขาบอกว่าขอขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ของไทย จากคอมเมนต์นี้ครับ คนต่อมาเขาก็เสริมว่าผมสนับสนุนตำรวจไทยอย่างยิ่ง ชาวญี่ปุ่นคนต่อมาครับเขาได้บอกว่าตำรวจไทยทำหน้าที่ได้ดีกว่า จากเมนต์นี้ก็มีคนได้เข้ามาตอบเสริมว่าพวกเขามีกล้องติดตัวและน่าเชื่อถือมากกว่าตำรวจญี่ปุ่น ความคิดเห็นถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่ากักขังผ่อนปรนจำคุกตลอดชีวิตก็ดีตำรวจกรุงเทพควรลงโทษให้หนัก จากความคิดนี้ครับคนต่อมาได้ตอบกลับว่าฉันรู้สึกเสียใจกับคนไทยที่รับผิดชอบเรื่องนี้ด้วย อีกคนก็ได้เสริมว่าฉันไม่คิดว่าคุณจะเข้าใจความหมายของความยับยั้งชั่งใจ อีกคนครับเสริมต่อไปว่าตำรวจญี่ปุ่นเขาทำอะไรกันไม่อายบ้างหรอ อีกคนครับเขาบอกว่าเราอาศัยอยู่ในโลกที่ตำรวจยิงคนในวันที่มีการจับกุมโดยไม่ต้องขึ้นศาลหรือเปล่า ความคิดเห็นคนถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่าในญี่ปุ่นคนเขาก็พูดประมาณว่าคนเวียดนามก็เป็นแบบนี้ หรือคนจีนก็เป็นแบบนี้ แต่คนญี่ปุ่นก็เป็นแบบนี้ไม่ใช่หรอ จากความคิดเห็นนี้ครับคนถัดมาได้ตอบสั้นๆว่าตอนนี้มันสายไปหรือยัง คอมเมนต์ถัดมาครับโดยปกติแล้วหากคุณก่ออาชญากรรมในท้องถิ่น คุณจะถูกลงโทษตามกฎหมายท้องถิ่น แต่ในญี่ปุ่นกฎหมายท้องถิ่นไม่ถูกนำไปใช้ ความคิดเห็นถัดมาครับ ขอบคุณตำรวจไทยมาช่วยกันหาเงินที่โกงมาจากแรงงานกันเถอะ ชาวญี่ปุ่นคนถัดมาครับเขาบอกว่าเนื่องจากอาชญากรรมนี้เกิดขึ้นในประเทศไทย ฉันจึงอยากให้เขาถูกพิจารณาคดีภายใต้กฎหมายไทย และถูกคุมขังในเรือนจำที่ยากจนของไทย หากเขาถูกเนรเทศไปที่ญี่ปุ่น ทนายความแปลกหน้าจะปรากฏตัวขึ้น และการลงโทษจะเบาเกินไป ในขณะที่คนต่อมาครับเขาบอกว่าจับพวกมันต่อไปคุณทำได้ดีมากจริงๆ ความคิดเห็นถัดมาขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณตำรวจไทยชาวญี่ปุ่นคนต่อมาครับคนนี้เขาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าตำรวจไทยทำหน้าที่ได้ดีมาก สะท้อนให้เห็นในคุกตำรวจญี่ปุ่นไม่เข้มงวด ส่วนคนนี้ครับเขาแสดงความคิดเห็นว่าคนญี่ปุ่นในไทยและฟิลิปปินส์น่ากลัวมาก ความคิดเห็นถัดมา การฉ้อโกงทางโทรศัพท์ระหว่างประเทศเป็นปัญหาทั่วโลก นี่ไม่ใช่ปัญหาเฉพาะของญี่ปุ่นชาวเน็ตควรเปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้น ถัดมาครับ คนญี่ปุ่นก่อปัญหาในประเทศไทยในช่วงปีใหม่ไม่ใช่หรอ นั่นมันแย่มาก ส่วนคนถัดมาครับเขาแสดงความคิดเห็นว่า ฉันมีแผนที่จะไปเมืองไทยเดือนหน้า แต่ฉันยังรู้สึกอึดอัดนิดหน่อย จากความคิดเห็นนี้ครับ คนถัดมาได้ตอบกลับว่า อย่าไปที่นั่น แม้ว่าคุณจะเดินเข้าไปในเมืองที่นั่น คุณอาจถูกจับตัวและพาไปที่เมียนมาได้ แล้วมีคนถัดมาครับถามต่อไปว่าในกรุงเทพมีโอกาสไหม จากนั้นครับคนเดิมก็ตอบต่อไปว่า ทริปของฉันถูกยกเลิกไปหลายทริป ฉันยังคงได้รับโทรศัพท์หลอกลวงอยู่เป็นระยะระยะ ความคิดเห็นถัดมาครับ ดีใจที่ตำรวจไทยทำหน้าที่ได้ดี คอมเมนต์ถัดมา ฉันหวังว่าจะได้รับการลงโทษอย่างรุนแรง เพื่อที่เขาจะเสียใจกับความผิดของเขา คอมเมนต์ถัดมาครับ ถึงตำรวจไทยขอบคุณสำหรับความลำบากของคุณ โปรดลงโทษพวกเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ตามกฎหมายของประเทศของคุณ ไม่ว่าจะต้มหรือย่างก็ตาม คนถัดมาเขาก็บอกว่าตำรวจไทยกลับทำหน้าที่ได้ดีไม่เหมือนกับตำรวจญี่ปุ่นที่ไม่ใส่ใจ ความคิดเห็นถัดมาครับ ฉันรู้สึกขอบคุณตำรวจไทยมาก พวกเขาอาจถูกทำให้ชื่อเลือนลาง มันน่าจะเปิดเผยชื่อ และให้เขาถูกเอารัดเอาเปรียบไปตลอดชีวิต เช่นเดียวกับคนต่อมาครับ คนนี้เขาบอกว่า ฉันต้องการดูแบบไม่เซ็นเซอร์ ในขณะที่อีกคนเขาบอกว่ากำจัดคนที่ทำสิ่งเลวร้ายโดยไม่คำนึงถึงประเทศหรือสัญชาติของตน ต่อมาครับ นี่มันทำให้ภาพลักษณ์ของคนญี่ปุ่นในไทยเสียหาย ดูเหมือนว่าจะมีคนไม่น้อยที่อยู่ที่นั่นระยะยาว โดยไม่ต้องขอวีซ่า ใช้วีซ่าไปวันๆ แล้วถูกปฏิเสธการเข้าเมือง ความคิดเห็นคนถัดมาครับ ไม่จำเป็นต้องเบลอหน้าคนร้าย ขอบคุณตำรวจไทย ส่วนชาวญี่ปุ่นคนต่อมาครับ คนนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่า ฉันอยากใช้ชีวิตแบบสบายๆที่รีสอร์ทในเมืองไทย โดยไม่ต้องทำงาน และความคิดเห็นสุดท้ายครับเขาบอกว่า พวกเขาใช้เงินภาษีของไทยในการจับกุมคนเหล่านี้ ฉันรู้สึกเสียใจแทนประเทศไทย และทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นที่ได้เข้ามาแสดงมุมมองต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ หากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของแอดมินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ